กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ หลานแพกับว่าทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย พี่ปัดลงมาพี่ ปัดลงมาทางหน้าพี่ น้องแพพี่น้องเอ้ย ปัดอันหน้าบ้าน ยังบ่ได้เทพื้นเทหยังพี่น้องเอ้ย ถ้ามุงหลังคาแล้วก่อนจั่งสิได้เท ทำความสะอาดออกก่อน ใบไม้ใบหยังหล่นลงมาใส่ มาทางนี้ก็สิเป็นต้นดอกไม้ ที่ว่าเฮาปะไว้เตรียมจักหน่อย เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังแล้ว เฮาก็สิได้ปลูกใส่ทางหน้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ย เอามากะมาปะไว้ ต้นมะยมต้นอันนี้แหละ แล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าต้นหยังดอกพี่น้องเอ้ย มีชื่อ ฮู้แต่ว่าต้นดอกไม้พี่น้อง บ่ฮู้ชื่อมัน เอามาปลูกปะไว้พี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็สิเป็นสวนครัวของเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกไว้ ผักกาด ผักชี หมากอึหรือว่าฟักทองแหละพี่น้องเอ้ย หมากพริก เขือ มะเขือเทศพี่น้องเอ้ย หมากเผ็ด หมากเผ็ดนี่ก็เป็นหมากแล้วพี่น้อง เก็บไป มะเขือเทศนี่ก็เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหมากหลายอยู่เด้อ มันสิซ้อนหมาก เฮาเอาอันนี้ เอาตีนรถมาเฮ็ดข้างให้มันพี่น้องเอ้ย แล้วก็หมากบวบ มาทางนี้ก็แม่น้องแพรเพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังกินน้อ
สิลาบนก นกพ่อน้องวิวขึ้นมาให้เมื่อเช้านี้
นกไก่นาพี่น้องเอ้ย นกไก่นาหรือว่านกหยังวะ นก ถ้าฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นนกหยังวะ นกกวักเนาะ แม่นบ่ ถ้าฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นนกกวัก พ่อน้องบิวเพิ่นได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นมากับหนูนาตัวหนึ่ง สิเฮ็ดแนวใดกินนี่
สิลาบ
อ๋อ สิลาบกิน บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นก็ลงไปนาพู้นพี่น้องเอ้ย กับน้องสันตินี่ น้องบิว ลงไปเบิ่งข้าวนาบ่ หรือว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย
ลาวว่าลาวสิลงไปเลาะเบิ่งข้าวนาว่ะ
เฮาอยู่เฮือนกับเอื้อยกับหลานแหละพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิได้มัดเหล็กมัดหยังพี่น้อง มัดเหล็กเสาดั้งพี่น้องเอ้ย พอน้องวิวเพิ่นขุดปอกแล้วแหละมื้อนะ เฮาสิได้ขึ้นมัดเหล็กมัดหยังแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องสับให้มันมุ่นๆ ละเอียดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอากระดูกออกพี่น้องเอ้ย สับใส่นำกันเลย เมนูลาบนกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ย สับแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ผักเพิ่นเอามาเตรียมเมี้ยนกะตัวนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตุกน้ำพี่น้องเอ้ย ตอนน้องเต่าก็เอาหลานพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
นี่นะ เฮ้ย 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 อาจา อาจา จ๊ะเอ๋ ยิ้มอีก ยิ้มอีก โห ป้า น้องเต่าขนของลงมายังหนอบาดนี่ ขนของลงมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ น้าไผ่เฮากะทำความสะอาดบ้านหลังเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ โอ้
สบายดีพี่น้อง อนามัยเฮือนหลังเก่าพี่น้องเอ้ย หลังน้อย
ทำความสะอาดเก็บเครื่องเก็บของลงมาเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย โต โอ้ เพิ่นขนเครื่องขนของลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็สิเป็นห้องน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำที่ว่าเฮาเฮ็ดกับทีมงานนั่นแหละพี่น้อง ถือว่าใช้ได้สะดวกสบายเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่พี่น้องเอ้ย ทางด้านในก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถือว่าใช้ได้สบายแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ทางนี้ก็สิเป็นห้องอาบน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังคาก็มุงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแหละเนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเมตตาฝากเงินมาให้เฮ็ดห้องน้ำให้น้าบ่าว ให้เพิ่นได้สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ มาทางนี้ก็เป็นสวนผักสวนครัวที่ว่าเฮาปลูกไว้กับน้องๆ เอื้อ น้องๆ หลานๆ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ผักกาดผักสลัดพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเฮาเฮ็ดกับน้องเต่า น้องสันติแน่ แล้วก็แม่น้องแพรพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันพี่น้อง อ้าโต้ ผักสลัดพี่น้องเอ้ย ผักสลัดงามเลยเด้อ ทางนี้ก็สิเป็นผักกาด กาดเฮาปลูกพี่น้องเอ้ย ผักกาดซอมพี่น้อง มันกำลังสิออกดอกเลย อ้าโต้ พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้พอได้กินพี่น้อง ผักกาดซอม ผักกาดดอก หอมซี หอมซี แล้วก็ผักชีลาวพี่น้องเอ้ย มันอยู่นำกัน มาฝั่งนี้ก็สิเป็นผักสลัดพี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักสลัดกรอบพี่น้อง อันนี้คือสิผักสลัดกรอบ และตัวนี้บ่ฮู้ว่าเป็นผักสลัดหยังพี่น้องเอ้ย นี่ ผักสลัดผักกาด งามๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้คือสวนใกล้ๆ คอกงัวแหละพี่น้อง สวนใกล้ๆ คอกงัวที่ว่าเฮาเฮ็ดตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย ผักก็งามคักพี่น้อง พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ผักสลัด ผักสลัดห่อ ผักสลัดกรอบ เอาไปกินก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย แบบว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่สารเคมีพี่น้องเอ้ย ใส่แต่ฝุ่นคอก แม่น้องแพรเพิ่นใส่ฝุ่นวานนี่ ใส่แต่ฝุ่นคอก เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี มันก็เลยแบบว่าเฮาปลูกกินเองพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องใส่สารเคมี ใส่แค่ฝุ่นคอกนี่ก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็บ่ได้ปลูกหลาย บ่ได้ปลูกหลวงหลายหยังดอกพี่น้องเอ้ย พอได้กิน พอได้อยู่ได้กินเลยพี่น้อง อ๋อ โต้ ผักกาดผักหยังก็พอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งก็อยู่นาพู้นพี่น้อง ปาดโธ่ มาทางนี้แม่น้องแพเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ย ผู้ โอ้ เพิ่นเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ ถืกกลิ่นหอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย น้องแพ ถ้ากินข้าวพี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิวเพิ่นก็มาขึ้นมา
สวัสดีพี่น้อง มาเอารถไถไปสูบน้ำก่อนพี่น้อง แต่ว่าเราแปลงเลยละเนี่ย
จักเด้ นี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ แม่น้องแพเพิ่นเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ผักสลัดก็เก็บจากสวนเลยพี่น้องเอ้ย เก็บจากสวนมาเลยพี่น้อง อาหารมื้อนี้กะ เมนูลาบนกพี่น้อง ตาย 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 เฮ้ย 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 เฮ้ย
บ่ตายเอ้ย
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง